ก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติขอ นำเรียนชี้แจงข้อมูล 2-3 เรื่องนะครับ ที่จะเป็นประโยชน์ นะครับแล้วก็ชี้แจงข้อเท็จจริงให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบครับ เรื่องแรกก็คือ เป็นกรณีที่ ประเทศสหรัฐอเมริกาได้มีการจับกุม คนไทยจำนวน6คน นะครับเกี่ยวเรื่องการขน น่าเชื่อว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการ ขนอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอาวุธเข้ามาในประเทศไทย นะครับเรื่องที่2ก็เกี่ยวข้องกับที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขอความร่วมมือและขอบคุณพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับกรณีที่การ ได้ส่งข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์โดยเฉพาะยิ่งในการตรวจสอบการทำหน้าที่ที่ไม่เหมาะสมของเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับต่อเนื่องที่เรื่องที่3ก็คงจะนำเรียนแจ้งเตือนไปยังบุคคลตอนนี้เริ่มมีบุคคลบางส่วน ที่อาศัย ช่องทางของ การติดต่อสื่อสารทางเทคโนโลยีออนไลน์เนี่ยไปดัดแปลงข้อความหรือตัดต่อหลายส่วนที่ไม่เหมาะสม ก่อให้เกิดความเสียหายต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ เรื่องแรกผมขออนุญาตสรุปโดยดังนี้ครับ นับตั้งแต่ทราบเหตุการณ์ที่มีการจับกุม คนไทย ในหลายจุด ในประเทศสหรัฐอเมริกา และมีข่าวว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการ ส่ง วัสดุหรือส่วนควบหรือส่วนที่เกี่ยวข้องกับอาวุธต่างๆเข้ามาในประเทศไทยนั้นนะครับ เบื้องต้น ได้มีการตรวจสอบจากข้อมูลแล้วก็มีการจับกุมจริงนะครับ ซึ่งทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้ไม่นิ่งนอนใจครับได้สั่งการตั้งแต่เมื่อวานในเบื้องต้น ให้กองการต่างประเทศซึ่งมีหน้าที่โดยตรง ในการตรวจสอบข่าวดังกล่าว นะครับก็ยืนยันเบื้องต้นว่ามีการจับกุมจริงนะครับแล้วก็บุคคลทั้ง6คนก็มีตัวตนจริงนะครับประเด็นต่อมาเมื่อเช้าครับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการ หน่วยเกี่ยวข้องผมขอสรุปเป็นประเด็นดังนี้นะครับ ประเด็นแรกครับ มอบผู้บัญชาระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติคือพลตำรวจเอกปานสิริประภาวัฒน์ ซึ่งดูแลเรื่องงานป้องกันปราบปรามอาชญากรรมนั้น กำกับดูแลในเรื่องนี้โดยตรง นะครับทั้งในกรณีการติดต่อประสานงานกับ สหรัฐอเมริกาเองและการตรวจสอบข้อมูลต่างๆเกี่ยวข้องในประเทศไทยเป็นเหมือน CEO ใหญ่ นะครับส่วนกระบวนการสืบสวน ติดตามพฤติการต่างๆของผู้ที่น่าจะเกี่ยวข้อง นอกเหนือจากบุคคลนี้หรือไม่ต่างๆเหล่านั้นนั้นมอบหมายพลตำรวจโทจักรทิพย์ชัยจินดา ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ในหน้าที่คุมงานสืบสวนปราบปรามเนี่ยกำกับดูแล ส่วนอีกช่องทางหนึ่งในการตรวจพิสูจน์ สมมุติว่าต้องมีการตรวจพิสูจน์หลักฐาน เรื่องอาวุธส่วนประกอบต่างๆนั้นมอบให้กับ พลตำรวจโทจรัมพรสุรมณี ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอีกท่านหนึ่งดูแลครับ ส่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้น แบ่งออกเป็นที่สำคัญสำคัญดังนี้นะครับทุกหน่วยได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แล้วก็คาดว่า ในไม่ช้าก็คงจะแจ้งผลมายัง ศูนย์ ของสำนักงานชาติได้นะครับ1ครับ ให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ตรวจสอบข้อมูลการเดินทางเข้าออกของบุคคลดังกล่าว ว่าในรอบ 2-3 ปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะครับได้มีการเข้าออกกี่ครั้ง กับใครบ้าง มีส่วนเกี่ยวพันอย่างไรนะครับ ทั้งที่พักอาศัย ทั้งอยู่ในเมืองไทย และอยู่ระหว่างที่ต่างประเทศทั้งหมด เอาง่ายๆว่ากิจกรรมอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าออกประเทศของบุคคล6คน และบุคคลอื่นที่อาจเกี่ยวข้องนั้นให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองตรวจสอบทั้งหมดนะครับประเด็นที่2ครับอันนี้เกี่ยวเรื่องการข่าว และก็เรื่องการติดตามนะครับ ให้กองบัญชาการตำรวจสันติบาลและกองปราบปรามกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนั้นนะครับ เร่งสืบสวนหาข่าวความเคลื่อนไหวของบุคคลดังกล่าวทั้ง6นะครับ ว่ามีความเกี่ยวข้องกับกระบวนการค้าอาวุธอย่างไรหรือไม่ จากแฟ้มข้อมูลที่มีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ปราบปราม เขาเรียกว่าอะไรฮะศูนย์ปราบปราม มือปืนรับจ้างหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ว่ามีความเกี่ยวพันกันหรือไม่ เรายังไม่ได้ความว่าเขาเกี่ยวพันนะฮะ ต้องการให้สันติบาลและกองปราบปรามนั้นไปตรวจสอบว่ามีความเกี่ยวพันกับเรื่องแก๊งมือปืนต่างๆหรือเกี่ยวกับการทำผิดกฎหมายอย่างไรหรือไม่ ข้อสำคัญนะครับหน่วยปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นกองบัญชาการตำรวจนครบาลตำรวจภูธร1-9และศูนย์ปฏิบัติการจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นให้ความร่วมมือในการให้ข้อมูลต่างๆโดยใกล้ชิด ข้อต่อมาครับอันนี้เป็นเรื่องของขยับไปข้างนอกครับ มอบชัดเจนครับให้กองการต่างประเทศ นะครับ ประสานกับสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนะครับรวมทั้งจากหน่วยเกี่ยวข้องอื่นๆนะครับไม่ว่าองค์กรตำรวจสากล นะครับหรือทางกระทรวงการต่างประเทศก็แล้วแต่นะครับที่เกี่ยวข้องนั้นเพื่อขอทราบรายละเอียดและข้อมูลการกระทำผิดของคนไทยทั้งหมด6คนที่ชัดเจนถูกต้องอย่างเป็นทางการผมต้องใช้คำนี้ครับ เราต้องอาศัยข้อมูลที่ถูกต้องและชัดเจนในการดำเนินการต่อ ดังนั้นกองการต่างประเทศจะรับภารกิจนี้นะครับ เพราะว่าตรงนั้นจะเป็นหัวใจสำคัญที่จะเป็นการบ้านให้ชุดที่1ไม่ว่าเรื่องของตำรวจตรวจคนเข้าเมืองชุดที่2คือตำรวจสันติบาลและตำรวจกองปราบที่ผมกล่าวเมื่อกี้เนี่ยได้เดินอย่างถูกทิศทาง นะครับประการที่4ครับอันนี้สำคัญครับ คงจำได้นะครับในช่วงรอบ1เดือนที่ผ่านมาสำนักงานแห่งชาตินั้นมีการเร่งระดมตรวจค้นจับกุมอาวุธปืนต่างๆได้เป็นจำนวนมากพอสมควร นะครับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้สำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจนะครับลงไปตรวจสอบอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืน ทั้งที่มีทะเบียนและมีทะเบียนต่างๆตั้งแต่เอาง่ายๆในรอบ 2-3 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 54 เนี่ยนะครับแล้วก็ทำเป็น เหมือนเป็นโปรไฟล์เป็นข้อมูลไว้นะครับและนำเทียบว่าถ้ามีส่วนเกี่ยวข้องต่างๆประกอบกันอย่างไรก็ตามนั้นนะครับเอามาเชื่อมโยงกับคดีนี้ให้ได้ นะครับ ก็ ยืนยันนะครับว่าในกรณีดังกล่าวนั้น ถึงแม้จะเหตุการณ์เกิดขึ้นนอกประเทศ นะครับแต่เมื่อมันปรากฏข่าวสารว่าบางส่วนอาจจะผมใช้คำว่าอาจจะ เกี่ยวข้องกับบางกลุ่มผู้ประกอบเขาเรียกว่าการทำผิดในเมืองไทยได้นะครับท่านผู้บัญชาการแห่งชาติก็ไม่นิ่งนอนใจให้สถานทูตคูเวตนั้นเดินเครื่องตรวจสอบนะครับคือเราจะเดินคู่ขนานกันไปไม่ว่าจะทั้งกองปราบปรามสันติบาลพิสูจน์หลักฐานกองการต่างประเทศแล้วก็สำนักงานตำรวจคนเข้าเมืองครับ คาดว่า คงเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าวันนี้ก็ได้เริ่มช่วงบ่ายนี้ทุกชุดก็ได้เริ่ม ออกสู่พื้นที่แล้ว ท่านผู้ช่วยจากทิพย์ก็รีบบินด่วน นะครับกลับจากราชการต่างจังหวัดเนี่ยกลับมาดูแลเรื่องนี้โดยตรง นะครับส่วนเรื่องการตรวจอาวุธปืนนั้นวันนี้ท่านจรัมพรกับท่านพลโทปัญญามาเม่นก็เริ่มตรวจสอบแล้ว อันนี้เรื่องตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวข้อคำถามถามอีกทีนะครับ เรื่องที่สอง